สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางโรสมอ ไวฮายี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งจากผู้อำนวยการโรงเรียนให้ปฏิบัติการสอนรายวิชาการศึกษาปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1/2 โรงเรียน Banbangpu ตำบลบางปู อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 ซึ่งมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 18 คน แยกเป็นชาย 8 คน และหญิง 10 คน โรงเรียน Banbangpu จัดการเรียนรู้โดยมีจุดมุ่งหมาย จัดเตรียมกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัยตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 เราจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการเล่นของเด็ก ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 คือ การมองเห็นด้วยตา การฟังด้วยหู การสัมผัสด้วยมือ การดมกลิ่นด้วยจมูก และการลิ้มรสด้วยปาก โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ผ่าน 6 กิจกรรมหลัก คือ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา และการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning สำหรับสภาพปัญหาที่ดิฉันได้นำเสนอในวันนี้ สืบเนื่องจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 1/2 นั้น เด็กส่วนใหญ่มีปัญหากล้ามเนื้อมัดเล็ก เนื่องจากเด็กในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ยังไม่มีความคล่องตัว ไม่มีทักษะในการประสานการใช้มือและสายตา กล้ามเนื้อมัดเล็กยังไม่แข็งแรง ไม่สามารถใช้มือได้อย่างคล่องแคล่ว ตลอดจนการใช้กล้ามเนื้อมือของเด็กในชีวิตประจำวันที่ไม่คล่องตัว เช่น การใส่ถุงเท้า การใส่รองเท้า การรับประทานอาหารเอง การจับดินสอ การจับสีเทียนในการระบายสี เป็นต้น จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น เด็กชั้นอนุบาลปีที่ 1 จึงควรได้รับการดูแลเอาใจใส่จากครูผู้สอน ควรหาวิธีที่จะช่วยแก้ปัญหา ดิฉันจึงจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทาย ในการริเริ่มพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 1 โดยใช้กิจกรรมการร้อยเชือกตามแบบต่างๆ เพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ความสามารถในการบังคับการใช้กล้ามเนื้อมือ นิ้วมือ และตา ตลอดจนการฝึกสมาธิของเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 1 ให้ดีขึ้น วิธีการดำเนินการ ดิฉันได้ศึกษากิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัย ที่เหมาะสมกับเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 1 ซึ่งมีอายุ 3 ปี และได้ร่วมกับเพื่อนครูระดับปฐมวัยและระดับประถม ทำ PLC เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 1 อีกทั้งยังศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 และดิฉันก็ได้ศึกษางานวิจัยต่างๆ ที่สามารถแก้ปัญหาการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กอนุบาลปีที่ 1 ซึ่งได้ข้อสรุปโดยการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 1 โดยใช้กิจกรรมการร้อยเชือกในรูปแบบต่างๆ 8 กิจกรรม โดยจัดกิจกรรมสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมร้อยลูกปัดหรรษา 2. กิจกรรมร้อยเชือกสัตว์บก 3. กิจกรรมร้อยเชือกรูปทรงเรขาคณิต 4. กิจกรรมร้อยเชือกสัตว์น้ำ 5. กิจกรรมร้อยเชือกลูกโป่ง 6. กิจกรรมร้อยเชือกตัวเลขแสนสนุก 7. กิจกรรมร้อยเชือกรองเท้าสุดโปรด 8. กิจกรรมร้อยเชือกสร้อยคอจากหลอด และหลังจากที่จัดกิจกรรมร้อยเชือกตามแบบต่างๆ ครูมีการบันทึกพฤติกรรมของเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 1/2 พบว่า 2 เดือนหลังจากที่เด็กอนุบาลชั้นปีที่ 1/2 ได้รับการพัฒนาจากกิจกรรมดังกล่าวทั้งหมด 18 คน พบว่ามีทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่คล่องตัวมากขึ้น เช่น จากเดิมเด็กใส่ถุงเท้ารองเท้าเองไม่ได้ เด็กก็สามารถใส่ถุงเท้ารองเท้าเองได้ การจับช้อนและตักอาหารเองได้ ล้างจานเองได้ พับที่นอนเองได้ และเด็กสามารถจับดินสอขีดเขียนตามเส้นประได้ และข้อดีอีกข้อของการจัดกิจกรรมร้อยเชือกตามแบบต่างๆ คือ เด็กชั้นอนุบาลปีที่ 1/2 โรงเรียน Banbangpu มีสมาธิในการทำกิจกรรมมากขึ้น สรุปผลการเปรียบเทียบก่อนและหลังจากการจัดกิจกรรมในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 1/2 โดยการใช้กิจกรรมร้อยเชือกในรูปแบบต่างๆ คือ ก่อนจัดกิจกรรมร้อยละ 51 หลังจากจัดกิจกรรมร้อยละ 90.74 แสดงถึงการพัฒนาที่สูงขึ้น
ในท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ร่วมกันรับฟังและรับชมคลิปแรงบันดาลใจและประเด็นท้าทายของดิฉัน ขอบคุณค่ะ